จัดไปครับทำลายล้างตายจะบ้าเหรอวันนี้เราไม่ทำลายล้างตายวันนี้ของจริง อ่ะกี่ใบดีวะ 4,000 เขาจัดหมดไป 4,000 ปองใช่ป่ะ 4,000 ปองเขาก็ประมาณ200อ๋อ rate มันครึ่งๆเหรอ ก็เขาจัดกัน200ใบใช่ป่ะแล้วก็โชว์เหนือ150ใบไป ซื้อทีเยอะเกินไปป่ะวะ150ใบ หรือว่าจะซื้อทีละ100ใบ เดี๋ยวเขามองว่าเรามีเยอะแล้วเขาไม่ค่อยให้เรา ซื้อ100ใบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมมันมองว่าเราซื้อมาเยอะเกินไปหรือเปล่า จะอยากซื้อ150ใบวะ อ่ะ150ใบแล้วกัน ขึ้น150ใบ ซื้อทีละ50เอาไงดีอะ50ก็ออกแล้วพี่เฮ้ยจริงเหรอมันจะออกได้ยังไง <laughs> มันไม่มีในตู้อะดิมันต้องไปแลกอะมันต้องใช้ ไปแลกไง เอาไงดีวะเอาไง150อันนะ130เชื่อผมเซิร์ฟบอก130มันจะได้เหรอวะเขาได้กันที่200อันน่ะ150แล้วกันเนาะ ล้างตู้เลยพี่จะล้างอะไรเราไม่ล้างมันไม่มีล้างตู้ <laughs> มันไม่มีล้างตู้ดิมันมีแต่หมดไปเรื่อยๆนะครับไม่มีล้างตู้นะครับจัดเลย150อ้าวไปไรเดอร์บอก150 3,000 ปองของเราบัตรถูกอันปะวะ <laughs> บัตรถูกอันปะ บัตร ซื้อคูบุโอเค อ่ะจัดมา150อันแล้วนะครับเรามาสุ่มกันว่ายังไง มันใช้ไปดูมันใช้กี่อันอ่ะใช้ทั้งหมด500อันเลยวะ วิเลตมันต้องเกิน2เด็กอย่างเงี้ย500ใบเลยนะ เพื่อจะแลกสนามนะครับอ่ะจัดไปเราสุ่มมา150อัน <laughs> จะได้วะอ่ะ โชว์เหนือไปวีแคท10ใบมารัวๆ อุ้ยแล้วมันสุ่มเยอะขนาดนี้พี่อยากรู้ว่ามันจะได้พวกเพชรมั่งหรือเปล่านะครับ รูนม่วงก็โอเคนะแต่ว่าอยากได้เพชรมากกว่า สุ่ม10ครั้งได้20ใบเอาเลทมันประมาณ2นะ2กว่าๆนะครับพี่คิดว่านะ โอเคอยู่ ครั้งนี้ต้องได้40ใบไม่ใช่เหรอ <laughs> มันต้อง40ใบไม่ใช่เหรอฮัลโหล20ครั้งแล้วนะ30ครั้งแล้วขั้นต่ำต้อง60ใบนะครับ56ใบเริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว เฮ้ย คนอื่นเขา 4,000 ปองเอง อะไรของนายเนี่ยวีแคทถ้านายยัง rate นี้นายไม่รอดนะเนี่ยนี่ rate ไม่ถึง2เลยนะครับสุ่มไป40ครั้งแล้วนะได้74ใบนะ74 94ใบได้ทีละ20ใบมาเรื่อยๆนะครับอันนี้นะ 114ใบอ่ะหวยล็อกปะวะ สุ่ม10ครั้งได้20ใบรัวๆแบบนี้มันไม่ถึงนะ จะรอดปะวะเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่ารอด <laughs> ดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับทำไมเรทพี่มันห่วยจังเลยวะ ต้องออกเข้าใหม่ปะวะเนี่ย พี่ว่าไม่ใช่ละ เหลือกี่ใบ <laughs> เหลือกี่ใบละ ใช้500เลยอ่ะจะรอดปะวะเนี่ย แล้วไม่ออก10ใบเลยอ่ะ1กับ3รัวๆนะครับเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนพี่มองว่า อันเนี้ย 4,000 ปองก็ไม่พอ <laughs> 4,000 ปองก็ไม่พออ่ะ จะรอดไปวะเนี่ย ใช้สูตรออกเข้าใหม่ก่อนนะครับเมื่อกี้GM ยังจับไม่ได้นะว่า ID พี่กำลังสุ่มอยู่นะ ช่วงนี้เป็นลูกรัก GM นะเอาหน่อย GM เอาหน่อยเดี๋ยวคนดูเขาหาว่าเรทแพง เอาแบบว่า10 10 10 10รัวๆอย่างนี้เลยสุ่ม10 ครั้งได้30ใบอะไรอย่างเงี้ย
すごいわ。なんだか私の想像。
เอาหน่อยเอาหน่อย เร็วเร็ว เราซื้อมา150เฮ้ยมาแล้วนะครับโอ้โห GM บอกโอเคแล้วก็ไม่บอกว่าสุ่มแล้ว <laughs> มาแล้วนะ10มานะครับผมดูแถวบนอันที่3นะครับ10ใบมาแล้วว่ะต้องไง จัดไปเลยครับเฮีย ต่อเนื่องไป มีคาถาไหมมีใครมีคาถาไหมไล่คาถาดิไม่ไหวแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้วป่ะได้มาแค่200ใบเองพี่จะหมด150ครั้งแล้วอะ อย่างนี้200ครั้งก็จะได้วะมหาศาลเขาได้ที่200ครั้งอะ เฮ้ยโอเครอบนี้โอเคเฮ้ยดีกว่าเดิมเยอะเลยอะโอ้โหรู้งี้ออกเข้าใหม่ก็ดีอะ150ครั้งมันต้องได้ขั้นต่ำเนี่ย300ใบนะครับ อันนี้ได้259ใบละ หมดหรือยังโอเคออกเข้าใหม่แล้วสุ่มได้เยอะดีอ่ะ มาเรื่อยๆนะครับผม283ยังไม่หมดแสดงว่าเราโอเค ออกเข้าใหม่แล้วดีมากๆเลยนะสุ่มแบบได้เยอะเลยนะครับ ไปเลย VCast นักบุญ ไป โชว์ไปเพชรหมื่นเพชรไปเอาให้ว้าว อันนี้กลางๆอ่ะหมดแล้ว rate เป๊ะมากเลยนะครับ rate 2สุ่ม1ครั้งได้2ใบนะครับเรามีบัตรทั้งหมด301ใบนะสุ่มไป150ครั้งนะครับผมเราต้องการบัตรทั้งหมด500ใบเพื่อจะได้สนามนะครับเท่ากับเราต้องสุ่มอีก100ครั้งแต่คนอื่นนะเขาหมดแค่ 4,000 ปองนะครับ <laughs> คือเขาน่าจะ เขาน่าจะสุ่มแค่200ครั้งนะแต่เราต้องสุ่มทั้งหมด250ครั้งนะอันนี้ตามเรทที่ได้เมื่อกี้นะครับผม แต่เราจะฝืนชะตานะเราจะแบบเอาแค่ 4,000 ปองพอก็คือซื้อมาอีกแค่50ใบนะครับ50ใบนะจะเป็นหมดทั้งหมด 4,000 ปองนะครับอันนี้นะ ซื้อ45ไม่เชื่อเราหรอกเราเชียร์ไอพี่เกลือรัวๆพี่จะเชื่อเราได้ยังไงอะ จัดไปเอาเพชรมาก็ได้10,000เพชรปะชิวๆไป10,000เพชรปะ เฮ้ย10,000เพชรดินาย โอเคเลทเป๊ะมากเลยได้20ใบสุ่ม10ครั้งได้20ใบ เอ้า ไม่ใช่แล้วอันนี้ได้แค่10 12ใบเองอะ ฮัลโหลจาน <laughs> จานอะไรของจานเนี้ยสุ่มทีละอันแล้วกัน โอเคทีละอันเขาก็ให้ใบเดียว10ไป อุ้ย โคตรเฟี้ยวหนึ่งออกรัวๆ <laughs> หนึ่งมารัวๆ ต้องแก้เคล็ดด้วยการกระโดดตบครับกลัวจะเคล็ดเลยเด็กเคล็ดนอกจอ เกลือครับเกลือแล้วอย่างเงี้ยใครดูก็รู้แล้วเกลือ อะไรของจานเนี่ยฮัลโหล โอ้โหอย่างเซ็งเลยว่ะอ่ะสุ่ม9ครั้งนะโชว์เพชร 10,000 เพชรไปเพชรมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพชรเพชรอุ้ย10ใบ อ๋อมันต้องสุ่มทีละ9ครั้งเว้ย เลข9นำโชค อ่ะเราหมดไป 4,000 ปองแล้วยังไม่ได้ <laughs> มหาศาลขำเลยวะ ขำอะไรอ่ะคนมหาศาลหมดไป 4,000 ปองเหรอใช่ไหม 4,000 ปองนี่คือสุ่มแค่200ครั้งได้500ใบเลยเหรอทำไมของพี่สุ่ม200ครั้งได้398ใบเองอะ อิจฉามากเลยพี่ได้หนึ่งรัวๆ <laughs> จำคำพูดไว้แล้วกันเดี๋ยวเวลานายจะสุ่มกิจกรรมอื่นนายนึกให้ออกนะว่าอิจฉาหนึ่งรัวๆเดี๋ยวนายจะได้หนึ่งรัวๆบ้าง จริงปะเนี่ย ประมาณ 4,200 ปองโอ้ยโคตรถูกเลยอ่ะ 4,200 ปองก็ถูกมากๆนะของพี่อันเนี้ยน่าจะ 5,000 ปองอ่ะ คือตอนนี้ได้แค่ประมาณ400ใบแล้วขาด100ใบก็คือ50ครั้งกับอีก 1,000 ปองนะครับรวมแล้วเป็น 5,000 ปองอ่ะ ซื้อทีละกี่ใบดีวะ รู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดี หรือว่ามหาศาลได้ไวเกินไปไม่เกี่ยวกัน เขาได้ไวเกินไปนะเรา ซื้ออีก20ใบ ดีไหมวะ20ใบ ละกันตอนนี้หมดไปแล้ว กี่ปองวะหมื่นแล้วเนี่ย ได้มา400ใบหมดไปแล้ว 4,000 ปองนะครับ 4,000 ปอง ได้มาประมาณ400ใบนะขาดอีก100ใบนะครับ 4,000 ปองโอเคอะ เราก็ซื้ออีก20ใบแล้วกัน เป็น 4,400 ปองนะครับอันนี้ 4,400 ปองแล้วนะ 4,400 ปอง สู้ๆครับพี่เพื่อความสวยงามจัดไป เนี่ยมันอย่างเงี้ยตลอดเลยมันต้อง9ครั้งมันต้องสุ่มทิ้ง1ไปก่อน แล้วก็9นะครับผม 4,400 ปองของเราสนามก็ยังไม่มานะครับผมเอาแล้วเจ็บหนักด้วยว่ะรอบนี้ <laughs> รอบนี้เจ็บหนักด้วยว่ะ ไม่ตกตามเป้า ชะตาไม่อาจเลี่ยง 5,000 ปองชิวๆสนามอะไรวะโคตรแพงเลย สนาม 5,000 ปองเดี๋ยวถ้าไม่สวยนะโดนแน่ โอ้โห 4,400 ปองแล้วนะครับเอาจัดไป20ใบแล้วกัน 4,800 ปองนะครับผม จัดไป 4,800 ปองของมันต้องมี หรือเราจะหยุดแค่นี้เลย ทำลายล้างตู้มันไม่มีให้ล้างตู้ดิ มันไม่มีการันตีให้เดี๋ยวสุ่ม1แล้ว9แล้วกันตามสูตรของเรา ออกเลข1รอบเนี้ย10ต้องมาโชว์ไปอุ้ยทำไมสุ่ม10ครั้งวะ ผิดสูตร โอ้โห โคตรเกลือเลย 4,800 ปองแล้วยังไม่มาเลยนะครับ 5,200 ปอง ทำไมมันขยับไปเรื่อยๆวะ <laughs> ทำไมมันขยับไปเรื่อยๆวะจากเป้าของเราเฮ้ย GM ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ 4,800 ปองแล้วนะครับผมคำว่าสนามยังไม่ใกล้เคียงเลยสนามแพงจังวะ 5,000 กว่าปอง น้ำตาไหล <laughs> อะไรวะ เอาทีละ10ใบแล้ว 5,000 ปองโอเค 5,000 ปองนะครับผม จากตั้งเป้าว่าจะ 4,000 ปองใช่ป่ะอันนี้ขยับมา 5,000 ปองแล้วยังไม่ได้นะครับผมเป้าของเราต่อไปคืออะไร 6,000 ปองนี่เหรอ 5,600 ปองอะไรเสร็จพงขยับไปเรื่อยๆป่ะเมื่อกี้บอก 5,200 ไง นายจะดาวมั่วอย่างนี้ไม่ได้นะ จัดไป10ใบโชว์ไป5อัน ฟับ ไม่ได้เว้ย สุดจัดจริงอ่ะ 5,000 ปองแล้วก็ไม่ได้นะครับน่าจะ ขาดอีก18ใบใช่ไหม18ใบต้องสุ่มทั้งหมด9ครั้ง ด้วยมาตรฐานของเราที่มันต่ำเลี่ยเตี้ยดินอาจจะสุ่ม10ครั้ง เฮ้อ 5,000 ปองไปแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ โอเคก็ประมาณ 5,200 ปองแล้วกัน ทีละ5แล้วกันทีละ5เผื่อแบบโป้งป้างมาเลยอะไรอย่างนี้ประหยัดคูปองได้อีกเป็นร้อย ทีละ5แล้วกัน 5 5 5 5โคตรจะเกลือเลย <laughs> สุ่ม5ครั้งอะได้7ใบอะ rate มันคือ2สุ่ม5ครั้งมันต้องได้10ใบนะครับอันนี้ได้แค่7ใบอะ อะไรของนายวะ มันแบบโอ้โหหนักเลยเนี่ยอาการหนักเนี่ย VCAT ฮัลโหล 5,200 ปองแล้วนี้ 5,200 ปองแล้วนะครับ อีก2ใบได้เลยจะจริงเหรอ ไม่ค่อยอยากเชื่อแล้ว มาตรฐานใช้กับช่องนี้ไม่ได้ เฮ้ยสุดยอดเลยอะครับตบมือให้นะสุ่ม5ครั้งได้มา7ใบอีกแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหลขาดอีก4ใบอะ 5,200 ปองสนามยังไม่ได้เลยจะบ้าเหรอ โอ้ลมเสีย20สุ่มทีละ1ใบนะ20ปอง อะไรครับเนี่ย ขาดอีกใบ จะขาดทำไมวะใบหนึ่งเนี่ย โอ้ลมเสียจริงๆไอ้สุ่ม ไอ้พวกสนามอะไรพวกเนี้ย มีการันตีล้างตู้ไปเลยจริงๆเว้ย ไหลไปเรื่อยๆอ่ะ เพชรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้รูนก็ไม่ได้นะครับผม โคตรเฟี้ยวเลย บอยสุ่มไปยังบอยสุ่มไปยังต้องไปดูบอยซิกสุ่มหรือยัง ว่า rate มันเท่ากันหรือเปล่า แต่คนอื่นเขาสุ่ม rate มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้ทำไมพี่ได้โหดจังเลยวะ <laughs> rate โหดจังเลยวะ 5,000 กว่าปองอะ แลกรูนเลยครับร้องไห้เลยแลกผิดอะ แลกผิดร้องไห้อะจริงสนามกลางคืนมาถ้าไม่สวยนะนายโดนแน่ จัดฟ้ากลางคืนจัดไปเลยครับผม
เรามาพังทำลายความเหงา
ขอบคุณ 100 ดาวครับขอบคุณครับ
พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง
ขอบคุณมากๆครับ
channel
ลอยใจครับ
ขอบคุณครับขอบใจ100 ดาวนะครับผม สนามอยู่ไหนสนามนายอยู่ไหนโอเค ขายเลยบ้างได้15เพชร เอาไงขายสนามทิ้งเลยไหม สนาม5,240 คูปองมาแล้วสนามดาดฟ้านะครับผมตั้งก่อนตั้งค่าสนามก่อน สร้างห้องแชร์ฝั่งตรงข้ามด้วยเอาปะใครจะเล่นสนามใหม่ไหมเดี๋ยวสร้างห้องแชร์ให้ มาฉลองสนามใหม่กันนะครับผมจัดไป 5,000 กว่าปองน้ำตาแทบไหล ขอชมสนามครับอย่าลืมเลือกสนามกันด้วยนะแชร์สนามให้แล้วนะครับ จัดไปสนาม ประกอบการตัดสินใจซื้อค่อนข้างแพงนะบอสของพี่หมดไป 5,240 คูปองประมาณนี้ อยากตบลิงพี่ตั้มอะครับมาดิ นี่ยังไงล่ะสนามเฮ้ยโอเคสบายตาดีนะดูเหมือนดูอนิเมะเลยว่ะ โอเคหุยมีสาวๆยืนเชียร์แบบนี้โอเคเลยอ่ะ คือสปอตไลท์ฉายไปที่สาวๆแจ่มมากเฮ้ยสวยสวยมากอ่ะ อ้าวกดผิด กดผิด <laughs> กดผิด เลี้ยงโชว์อย่างเดียวแล้วก็ปาบอลทิ้งเป็นไงโคตรเฟี้ยว เลี้ยงโชว์แล้วปาบอลทิ้งนะครับผมเอาใจฝ่ายตรงข้าม ตัวหายอุ้ยแต่มันกลืนกับชุดตัวละครพอดีเลยอะ
いい感じ。
จะหาตัวละครตัวเองไม่เจอนะครับอันนี้ตัวหาย มันพื้นมันออกสีน้ำเงินม่วงๆไง หล่อเท่ เฮ้ยสวยมากเลยสนามสวยมากเลยนะครับ โอเคเลยอ่ะ ข้างนอกมีแบบว่าคอนโดด้วยนะ เหมือนเราอยู่บนตึกสูงๆแล้วข้างนอกเป็นคอนโดนะครับ จ้วงเดียวเลยวะ วางใจ rebound
俺に集めろ。
โคตรเท่ สนามผมหมดไป 5,500 คูปองนี่ไงบอกแล้วมันได้ยาก ฮาคาชิ เห็นไหมฮาคาชิหมดตั้ง 5,500 พี่หมดแค่ 5,200 เองพี่ก็ดวงดีเหมือนกันเนี่ย
俺に集めろ。
<laughs> ฮาคาชิมาช่วยชีวิตไว้คนอื่นเขาหมดแค่ 4,000 กว่าปองเองฮาคาชิ อ้าวพลาดแล้วยังไงล่ะเจ็ดพลาดแล้วยังไงล่ะ
甘すぎるぜ。
ตบรัวๆติวรัวๆ
調子に乗るなよ、一年坊が。
พื้นลื่นเฮ้ยดังคันแกร่งยังไงล่ะ โคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยอ่ะจริง แค่ 5,000 ตกลง 5,240 คูปองหรือ 5,420 คูปองวะเนี่ย จำไม่ได้นะตัวเลขมันสลับกันสุ่มจนมึนเลยจริงตั้งเป้าไว้แค่ 4,000 กว่าปองนะครับโดนไป 5,000 ปองนี่ช็อกเลยนะครับ ตัดบอลติดมือไปเด้ ไม่ลง <laughs> นี่ยังไงล่ะ วางใจสตีลอ้าวโดน3 แต้มเลย
これが王者の実力だ。
สนามสวยนะครับคุ้มมากๆแต่แพงแพงเลยนะครับแพงมาก ได้ตัวละครอ่ะ 5,000 กว่าปองเนี่ย
いい感じ。
ได้รันโกอ่ะ <laughs> แต่อันนี้คือได้สนาม ไม่เป็นไร เพราะฉันอยู่ยังไงล่ะ
もらった。
เก็บสแต็กไปก่อนนี่ยังไงล่ะโคตรสวยเลยมหาศาลดังอัดหน้าไปดิ ใช่เหมือนสนามบาสเลย <laughs> ทำไมอันอื่นมันไม่เหมือนสนามบาสเหรอ
俺たち警官はお前らとはレベルが違うのさ。
อันอื่นมันเหมือนสนามอะไรอะเศรษฐพงศ์ สนามสวยมากอะชอบชอบชอบ สวัสดีครับอาร์ต โคตรเท่ ยืนหล่อด้วยเป็นไง นี่ยังไงล่ะ เพราะฉันนะเป็นหนึ่งใน PG อะตอมตั้งแต่มันยิง3แต้มวันนั้นลงมันติดใจเลย
俺には通路。
อุ้ย tip in dunk อีกแล้วว่ะ โคตรชอบเลย ชอบ run go ท่าเดียวไอ้ท่า tip in dunk อะไอ้ double cut dunk อะมันก็สวยดีหรอก แต่ว่ามันตบง่ายไปนะครับ
いい感じ。
คนเล่นไม่เป็นก็กดตบ เห็นเขา double cut กดตบไปเลยโดนแน่นอนนะ มันตบง่ายมากนะครับ
もらった。
<laughs> ลง นี่ไง tip in dunk อย่างเฟี้ยวเลยว่ะ สนามบาสดาดฟ้าใช่ครับ มันเป็นสนามบาสดาดฟ้า แต่ว่าอันนี้เป็นภาคกลางคืน อันแรกที่มาให้สุ่มคือกลางวันนะครับ แดดมาแรงไปหน่อยไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้กลางคืนสวย rebound เอง ยิงเอง rebound เอง เรามาเชียร์กันนะครับ วันนี้มากิจะยิง3แต้มลงหรือเปล่า ไม่ใช่รู3แต้มเลยนะ แต่จะยิงอ่ะ ติดใจมีวันหนึ่งอ่ะ ตอนมันยิง3แต้มลงนะครับผม2ลูกลง อันนี้5ลูกป่ะ6ลูกลง เฮ้ย บอส อะไรของนายเนี่ยจะโหดเกินไปแล้ว นี่ยังไงล่ะ เล่นกันง่ายจังวะ สนามสวยจริงใช่ครับ สวยมากครับ มัน 5,000 กว่าปองอ่ะ มันค่อนข้างแพงเลยอ่ะ เฮ้ย ชาร์จแล้วบล็อก อย่างเอา
しまった。恐ろしいやつ。
เอากดอะไรผิดวะเนี่ย ไม่เลี้ยงต่อ ตูมเฮ้ย
そういう気持ちでダンクなどさせると思うなよ。
ล่วงเลยอ่ะ โดนดิ
この野郎。お前には無理だ。面白い。
คนหล่อไม่เกลือ เกลือไปแล้ว 5,000 กว่าปองโคตรแพงเลยสนาม
いい感じ。
แกล้งเล่น แกล้งเขาเล่น สนามใหม่ใช่ครับ 5,000 กว่าปอง ประมาณ 5,240 ปองแล้วกันเนาะจำไม่ได้ว่า 5,200 หรือ 5,400 นะครับ